ค่ะ เอ่อป้าน้องได้รับการติดต่อจากกรมราชทัณฑ์นะคะ ให้ไปสอนเอ่อเจ้าหน้าที่หรือนักโทษในนั้นนะคะ ป้าน้องจะ เก่งทางด้านศิลปะค่ะ ก็จะเป็นหลายอย่าง ฉะนั้นก็เข้าไปสอนผีเสื้อค่ะ ไปสอนเขาทำผีเสื้อ สอนปักเสื้อ แล้วเขาก็บอกอาจารย์ อาจารย์ทำปักริบบิ้นเป็นไหม ก็บอกเขาตรงๆค่ะ ว่าเกิดมาก็ไม่เคยทำ เดี๋ยวจะลองดู ก็ไปเปิด Google เนี่ยค่ะ เนี่ยก็ ป้าน้องก็ปักลายบัว ตอนนี้ดอกใบบัวเนี่ยเขาจะบางนะคะ เอาริบบิ้นปักคงไม่สวยแล้วค่ะ ป้าน้องก็คิดขึ้นมา ก็ใช้ ใช้ปัก จะว่าเดินเส้นก็ไม่ได้ ปักข้ามปักข้ามอ่ะ จะเรียก ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะป้าน้องก็คิดขึ้นมาเอง แล้วก็ใช้สีอะคริลิกช่วย บางบางจุดอย่างช่อเล็กๆ หรือว่าริบบิ้นเขาเหลือบสีไม่ได้ เราก็ใช้สีอะคริลิกเนี่ย ทาเอ เพ้นลงไปค่ะ เขาก็จะติดทนนะคะ อันนี้เป็นผลงานชิ้นแรกนะคะ ที่ปักริบบิ้นของป้าน้องค่ะ ป้าน้องเป็นหลายอย่างค่ะ สนใจติดตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ